ก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกชาวเลเซอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างมนนะครับมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ สินค้าตัวนี้ก็คือนะครับ ชิลเลอร์นะครับ CW3000 นะครับผม ชิลเลอร์ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาก็คือ หล่อเลี้ยงนะครับใช้น้ำเย็นนะฮะหล่อเลี้ยงที่หลอดเลเซอร์นะครับ ลักษณะการทำงานของเขานะครับก็คือ เติมน้ำนะครับ เราต้องเติมน้ำให้อยู่ตรงนี้นะครับตรงถังตรงนี้เสร็จแล้วนะครับพอเราเปิดเครื่องเสร็จปั๊บนะฮะพอเวลาเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย น้ำนะครับจะถูกดูดด้วยปั๊มนะครับ ด้วยปั๊มที่อยู่ข้างล่างนะฮะ DC 24 โวลต์นะครับตัวนี้นะฮะ ปั๊มตัวนี้ก็จะดึงนะฮะน้ำจากถังนะครับออกไปนะครับ เข้าไปหาหลอดเลเซอร์นะครับที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เข้าด้านหลังหลอดนะครับเข้าด้านหลังหลอดเสร็จแล้วก็จะมาออกด้านหน้าของหลอดนะครับแล้วก็วนกลับมาที่สายนี้นะฮะ พอเข้ามาที่นี่ปั๊บเนี่ย น้ำจะวิ่งวนกลับมาหาคอยนะครับหาคอยอลูมิเนียม เพื่อระบายความร้อนนะครับที่สะสมมาจากหลอดนะครับโดยใช้คอยอลูมิเนียมตัวนี้นะครับผมระบายความร้อน กลไกของเขาก็คือว่า เขาจะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ด้านหลังของคอยนะครับโดยชิดสนิทนะฮะ พัดลมตัวนี้จะดูดอากาศออกนะฮะ จากคอยตัวนี้นะครับ จะดูดอากาศออกไปทิ้งด้านนอกนะฮะโดยที่อากาศจะวิ่งเข้านะครับวิ่งเข้าผ่านฝาตัวนี้ครับ นะฮะ ตัวฝาถังนะครับเขาจะมีครีบนะครับที่ระบายความร้อน ที่มีระบายลมนะครับเข้านะครับมีฝั่งเข้านะครับมันจะมีทั้งสองฝั่งนะครับคือฝั่ง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับลมก็จะเข้าตรงนี้นะครับพอเข้าตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บ ลมก็จะไป อยู่บริเวณนี้นะครับ ลมก็จะไปอยู่บริเวณนี้ เสร็จแล้วพัดลมตัวนี้ก็จะดูดอากาศออกนะฮะ มันจะหมุนเวียนนะครับอยู่อย่างเงี้ยครับตลอดเลยครับ คือถามว่าแล้วเขา อุณหภูมิของเขานะครับแล้วจะลดลงเนี่ยกี่องศานะครับ โดยปกติแล้วนะครับอุณหภูมินะครับเขาจะอ้างอิงนะครับจาก อุณหภูมิภายนอกนะครับเพราะตัวนี้ไม่ใช่ชิลเลอร์นะครับ อ๋อไม่ใช่ชิลเลอร์ที่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์เขาจะมีระบบอัตโนมัตินะครับว่าองศา ถึงเท่าไหร่นะครับแล้วเขาจะทำงานนะครับแต่ตัวนี้มันจะใช้ในลักษณะอ้างอิงจากอุณหภูมิภายนอกนะครับสมมุติว่าอุณหภูมิภายนอก นะฮะอุณหภูมิภายนอกที่เราอยู่นะครับ30 องศานะฮะ ไอ้ตัวนี้ครับ น้ำที่อยู่ด้านในกับการหมุนเวียนเนี่ยครับ มันจะบวกลบอยู่ประมาณ 4-5 องศานะ สมมุติอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30 องศาใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะฮะถังพวกนี้นะครับน้ำที่อยู่หมุนเวียนนะฮะมันจะลดลงนะครับ ประมาณ 28-27 องศา โดยประมาณนะครับประมาณนี้นะฮะ นั่นแสดงว่าถ้าอุณหภูมิภายนอก อยู่ในอากาศอบอ้าวหรือร้อน แสดงว่าน้ำมันก็จะร้อนตาม อุณหภูมิ ภายนอกแล้วกดลงด้วยการระบายอากาศถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ chiller ตัวนี้เป็น CW3000 นะครับ chiller ตัวนี้ มันอยู่ในห้องแอร์ถูกไหมฮะ ถูกใช้งานผ่านห้องแอร์ ตัวนี้จาก 25 องศาที่เราเปิดแอร์นะครับ ยังไงซะ การทำงานของเขาเนี่ยครับ องศาที่มันจะโชว์อยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยองศาตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดดู นะฮะ องศาที่อยู่อย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิในห้องเราเลยนะครับ แล้วมันจะกดจากอุณหภูมิภายนอกลงอีกนิดหนึ่งนะครับผม นี่คือกระบวนการของการทำงานของ ชิลเลอร์ CW3000 นะครับ เหมาะสำหรับ กำลังวัตต์ของหลอดเลเซอร์กี่วัตต์อันนี้เป็นคำถามนะครับ สำหรับชิลเลอร์ CW3000 นะครับมันจะคุมตั้งแต่ 80 วัตต์ลงมานะครับ 80 วัตต์ลงมาจนถึง 40 วัตต์ 30 วัตต์ก็แล้วแต่นะครับมันจะเหมาะสม แต่ถามว่าแล้วไปคุม 80 วัตต์ อุณหภูมิล่ะมันจะร้อนเร็วไหม อุณหภูมิมันก็จะร้อนขึ้นเร็วกว่า นะฮะ อุณหภูมิมันก็จะร้อนขึ้นเร็วกว่าคุมแบบ40 วัตต์ 50 วัตต์นะครับเพราะว่า 80 วัตต์มันใช้ กำลังวัตต์สูงนะครับความร้อนที่อยู่ในหลอดก็จะแรงนะครับ ตัวนี้เวลาเติมน้ำนะครับ นะฮะน้ำจุดถังน้ำเติมขึ้นมาให้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยระดับเดียวกันกับตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วพัดลมตัวนี้นะครับเนี่ยครับเขาจะดูดออกนะฮะ เนี่ยครับเขาจะดูดออกอย่างเงี้ยครับเนี่ย เขาจะดูดออกมา ตัวนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์จับนะฮะตรงนี้นะฮะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เขาจะเอาไปใช้กับ ในลักษณะก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ เปิดการทำงานของเครื่องนะฮะ สัญญาณตรงนี้นะครับสัญญาณผมใช้คำว่าสัญญาณดีกว่านะครับสัญญาณตรงนี้นะครับมันจะจ่ายออกไปเป็นคู่นะฮะจ่ายออกไปเป็นคู่นะครับเราก็เอาสายนี้แหละ ไปเข้ากับ power supply เพื่อตัดระบบถ้าเกิดไม่เปิด chiller เลเซอร์ก็จะไม่ออกอะไรแบบนี้ครับ หรือเราจะเอาไปเข้าที่ controller นะครับถ้าเกิด ไม่เปิด chiller chiller ก็จะฟ้อง alarm อย่างเงี้ยครับมันเลือกได้ว่าเราจะเอาไป ติดตั้งไว้ส่วนไหนนะครับผม เนี่ยครับ ชิลเลอร์ CW3000 นะฮะ ถ้าเราใช้แค่ประมาณ ไม่เกิน 80 วัตต์นะฮะ ใช้ตัวนี้เนี่ย มันจะคุ้มค่ามากกว่าครับผม แล้วก็อันตรายก็จะน้อยลงนะครับผม นี่นะฮะ ในนี้ครับเขาก็จะมีไฟที่เป็นรีเลย์ที่อยู่ด้านในนะฮะ รีเลย์ นะฮะถ้าสมมุติว่าสายยางมันตัน เช่น น้ำมันวิ่งไม่แรงนะครับนะฮะ flow switch เขาก็จะส่งสัญญาณกลับมาหา เซนเซอร์นะฮะเซนเซอร์ก็จะมีหวอก็จะดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดอย่างเช่นสมมติว่าผมจะปิดนะฮะปิดน้ำนะฮะ ไม่ให้น้ำนะครับมันวิ่งดูนะฮะ เนี่ยได้ยินไหมฮะ อันนี้หมายถึงว่ากรณี flow switch ตันนะฮะ flow switch ที่อยู่ด้านนอกนะ flow switch ตัน สายยางพับ นะฮะ ปั๊มน้ำเสียนะฮะปั๊มตัวนี้ไม่ทำงาน อย่างเงี้ยครับ ในลักษณะ alarm แบบนี้ครับตัวนี้จะฟ้องนะครับผม ก็ สำหรับลักษณะการทำงานก็จะมีง่ายๆอย่างนี้ครับเพราะมันเป็นชิลเลอร์ CW3000 มันไม่ได้มีคอมเพรสเซอร์ ที่จะกดความเย็นโดยใช้อุณหภูมิเหมือนตู้เย็นนะครับผม อันนี้เขาใช้อุณหภูมิที่อยู่ภายนอกนะครับอย่างอุณหภูมิภายนอกข้างนอกนะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ไม่ได้ใช้งานก็อยู่ประมาณ 26.9 ประมาณนั้นครับผม โอเคครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับของ Thailaser นะครับผม ถ้าหากมีอะไร มีข้อคิดดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงนะครับคลิปให้ ไว้ให้เพื่อนๆนะครับไว้ดูนะฮะไว้ศึกษานะครับ แล้วก็เผื่อใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาทาง ช่องได้เลยนะครับถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็ไปตอบนะครับ ก็รักและเคารพทุกคนนะครับ พอดีวันนี้ก็อยากแชร์ความรู้นิดหน่อยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ผมช่างมนขอขอบคุณครับ